สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตักกับ Tak Get Boo อีกแล้ว คลิปนี้รีวิวคุชชั่นอีกแล้วเช่นเคย แต่เป็นคุชชั่นแบรนด์ไทยนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ตักยังไม่เคยใช้มาก่อนด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิวคุชชั่นไทยแบรนด์นี้รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tak Get Boo ก่อนนะครับ แล้วก็ช่อง Tak Get Boo ตักมีปุ่ม Super Thanks แล้วใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย หรือใครจะสมัครระบบสมาชิกรายเดือนเดือนละ 50 บาท ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ จะได้รับชม Exclusive Content สำหรับสมาชิกเท่านั้น ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe Super Thanks หรือ Subscribe Member ช่องก็ขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะรีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยวันนี้คือแบรนด์นี้นั่นก็คือแบรนด์ Gentle Colors นั่นเองอย่างที่ตักบอกไปว่าตักไม่เคยใช้อะไรของแบรนด์นี้มาก่อนเลย แต่ว่าพอดีเห็นเขาออกคุชชั่นมาใหม่นะ แล้ววันนั้นเห็นเลื่อนๆอยู่ใน IG เลยสักอย่างเห็นเฮ้ยเขากำลังจะออกตัวนี้มา ดูน่าสนใจมากๆก็เลยเอ้ย ขอลองหน่อยละกันคุชชั่นที่เขาใช้ชื่อเก๋ไก๋เลยนะอ่ะเดี๋ยวมารู้จักชื่อเสียงเรียงนามเขาเลยดีกว่าเนาะตัวนี้นั่นก็คือ Gentle Colors AI Cushion นั่นเองมี SPF 50บวก PA 3บวกตักใช้เป็นสีเบอร์ 03 Sand ถ้าเข้าใจไม่ผิดเหมือนจะเป็นสีรองเข้มสุดมั้งเนาะน่าจะประมาณนี้ ราคาก็ไปดูตามเว็บไซต์แล้วกันตักซื้อมาจากในร้านค้าทางการเขาใน Lazada หรือ Shopee นี่แหละเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านคุณสมบัติเขาให้ฟังดีกว่าเนาะชอบมากเลยคือมันมีคุณสมบัติอยู่หลังกล่องอยู่แล้วเดี๋ยวตักจะอ่านจากหลังกล่องนี่เลยแล้วกันตักถ่ายรูปออกมาแล้วเนาะเขาบอกว่าเป็นคุชชั่น AI ปกปิดเนียนกริบเบาสบายผิวหน้าเป๊ะตลอดทั้งวันอ่ะ มอบผิว matte สวยไร้ที่ติด้วย AI ฟิล์มเทคโนโลยีช่วยปกปิดจุดด่างดำอำพรางรูขุมขนให้ใบหน้าดูเรียบเนียนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อและบำรุงด้วยสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยบรรเทาอาการอักเสบของผิวพร้อมทั้ง ปกปิดผิวหมองคล้ำเอาง่ายคือคุชชั่นสาย matte เนาะปกปิดบางเบากันน้ำกันเหงื่อติดทนนานประมาณนี้เนาะเรียกว่าเคลมมาครอบคลุมจักรวาลเลยเดี๋ยวลองดูว่าทำได้จริงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดู ผลิตภัณฑ์ข้างในกันดีกว่าเนาะแกะออกมาแล้วเขาจะเป็นตลับแบบทรงเหลี่ยมเลยนะแล้วก็จะมีชื่อรุ่นชื่อสี เบอร์สีอยู่ด้านหลังนะ Gentle Colors AI Cushion เบอร์ 03 Sand เนาะ แล้วก็เขาไม่มีตัว refill มาให้นะมีแค่ cushion อยู่ข้างในอยู่แล้ว1อันแล้วก็ ที่หน้าตลับจะมีตัวฟิล์มอยู่ลอกออกก่อนเนาะความชอบอีกอย่างหนึ่งคือตักชอบตรงเนี้ยตรงความที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วไอ้ตรงคำว่า gentle เห็นปะ มันจะแบบมีลูกเล่นเห็นไหมgentle color เนี่ยมันจะมีลูกเล่นเห็นไหมชอบตรงนี้แหละ โดนตกจากแพ็กเกจก่อนเลยอย่างแรกเนาะอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันดีกว่า เปิดออกมาก็จะเจอกระจกอยู่ด้านบนเขียนมีฟิล์มติดอยู่เขียนว่า Flawless Vibe Elevated to the new level เนาะแล้วก็ตัวพับเป็นลักษณะที่เป็นสีดำนะแล้วก็มีคาดชื่อแบรนด์เนาะสีเขียวสะท้อนแสงเขียวๆมะนาว แล้วก็ตัวพับเขาจะมีลายเหมือนเป็นลายรูปนิ้วด้วยนะไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะจะเหมือนเป็น ลายนิ้วมืออยู่ตรงเนี้ยเนาะ แล้วก็ตัวทรงก็จะมีความเป็นป้านตรงนี้เนาะแต่คิดว่าน่าจะไว้แบบเข้าตามมุมนี้ป่ะไม่แน่ใจนะ ส่วนความหนาของตัวพับไม่ได้หนามากแต่มีความนุ่มนะมีความนุ่มอยู่พอสมควรเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปรอยนิ้วอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูสีข้างในกันดีกว่าแกะตัวฟิล์มออกมาแล้วนะสิ่งแรกที่เห็นคือ เดี๋ยวจะให้ดูสิ่งแรก ที่เห็นความเขาเรียกอะไรความไม่เหมือนคนอื่นเขาคือ ตัวฟองน้ำมันจะเป็นรูปเหมือนรังผึ้งปะเห็นปะมันจะเป็นเหมือนรูปรังผึ้งอ่ะเป็นปุ่มๆเนาะส่วนความนุ่มของตัวพับ ก็ไอตัวฟองน้ำก็นุ่มพอสมควรนะแต่อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้หนามากไม่ได้เด้งสู้มือมากเนาะตัวสีเดี๋ยวลองสีแล้วกันเนี่ยก็จุ่มๆละ เดี๋ยวจะลองปาดสีให้ดูอันนี้คือเบอร์03 Sand นะ ประมาณนี้ ตัว cushion ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะแล้วก็ตัวชั่นออกเหลืองพอสมควรเลยแหละมีความเหลืองอยู่พอสมควรแต่ก็จะมีความชมพูด้วยนะก็ยังมีความชมพูด้วย ส่วนตัวเนื้อไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะต้องมีความรู้สึกมันมีความชุ่มชื้นอยู่ ส่วนความหนาของตัว cushion ก็มีเนื้อมีนวลมีเขาเรียกอะไรมีมวลอยู่พอสมควรไม่ได้บางขนาดนั้นเห็นไหม ก็จะปิด สีผิวได้เลยค่อนข้างดีเนาะ ตัวเนื้อ cushion จะมีความลื่นๆอยู่อ่ะไม่ได้ matte จ๋ามากอ่ะเดี๋ยวลองดูบนหน้าอีกทีละกันนี่คือเบอร์03 Sand โอเคอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก่อนอันนี้คือเบอร์03 Sand โอเคเดี๋ยวเรามาลองที่หน้ากันเลยดีกว่าเนาะก่อนลงบอกกันทุกครั้งหน้าตักจะ มีลงมาแค่สกินแคร์เท่านั้นนะจะไม่มีการลง primer ลงอะไรทั้งสิ้นนะจะได้เห็น ประสิทธิภาพสูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์นะตักเป็นคนสีผิวประมาณ NC 30-35 นะผิวเป็นคนผิวมันนะผิวมันมากๆแล้วก็ปัญหาผิวของตักคือมีฝ้าบริเวณหน้าแก้มทั้งสองข้างเนาะรูขุมขน กว้างแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอผิววัย40บวกๆเนาะประมาณนี้ ให้ดูก่อนนี่ก่อนแต่งนะเดี๋ยวจะลงทีละครึ่งหน้าละกันเดี๋ยวจะขออนุญาตปาดเหงื่อด้วยแล้วกันนะเพราะว่า ตอนนี้ตักถ่ายโดยที่ตักไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมอะไรเลยแล้วก็เปิดหน้าต่างอย่างเดียว แล้วก็อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากๆประมาณ35องศานะอยู่ประมาณกลางๆเกือบๆจะปลายเดือนเมษาแล้วเนาะ เดี๋ยวดูประสิทธิภาพของตัวพับก่อนดีกว่าว่าเขาปั๊มออกมาได้เนื้อประมาณไหนนะเดี๋ยวหนึ่งปั๊มก่อนปึ๊บ เวลาปั๊มมามันก็จะเป็นแบบแปลกดีนะ อันนี้ไม่เคยเห็นไม่แน่ใจเพื่อนๆเคยเห็นจากแบรนด์อื่นหรือเปล่าแต่เราไม่เคยเห็นว่าไอ้ที่มันเป็นลายแบบเนี้ยปั๊มมามันก็จะเป็นลายเหมือนลายรังผึ้งอ่ะแต่ว่ามันก็ดีนะ ช่วยให้แบบเขาเรียกอะไรเนื้อ cushion อาจจะออกมาไม่เยอะป่ะ เดี๋ยวจะลองดูจากการปกปิดก่อนเลยนะ บริเวณฝ้าตรงนี้ปุ๊บอ่ะแบมลงไปหนึ่งที เป็นไงบ้าง อ่ะก็ถือว่าแบมแรกที่ลงไปการปกปิดดีอยู่นะ แล้วก็เนื้อสัมผัสของพับตักว่าดีมากเลยอะแต่ว่าเขาให้ความ เนื้อสัมผัสที่ดีอะแน่นๆหน่อยอะเวลาตบๆไปที่ผิวแล้วก็รู้สึกดีนะอ่ะเดี๋ยวตักจะ ใช้ประมาณนี้ ตอนแรกคิดว่าน่าจะกลัวจะเขาเรียกอะไรกลัวจะเทาจนเกินไปก็ไม่เทานะ เพราะว่ามันออกมีความชมพูอยู่ประมาณหนึ่งแต่เขาก็มีความเหลืองอยู่พอสมควรมันก็เลยอาจจะไม่ได้เทามากแล้วก็เห็นไหมแต่ว่าตัวพับดีมากเลยอะไม่กินเนื้อ cushion ไม่กินเนื้อ cushion มากจนเกินไปมันลงไปที่ผิวหมดเลยเห็นปะเนี่ยอ่ะปั๊มหนึ่งตักลงได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลงต่อนะ แต่ขออนุญาตให้ดูก่อน การปกปิดถือว่าปกปิดดีมากเลยอ่ะ เนี่ยก็ฝ้าเกือบเนียนหายไปเลยอ่ะ ก็ถือว่าเกือบจะ full coverage นะการปกปิดดี ส่วนเนื้อ บางเบาสบายผิวดีนะ แล้วก็ลงง่าย ลงค่อนข้างง่ายเนาะ แล้วก็ยังไม่มีปัญหาเขาเรียกอะไร ปัญหาเรื่องเป็นคราบเป็นอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ส่วนความรู้สึกตอนนี้ การเซตตัวค่อนข้างดีนะ แต่ก็อาจจะยังใช้เวลาในการเซตตัวอยู่ เห็นปะอันนี้ก็ยังหลุดติดมือมาเนาะ ดังนั้นก็ใช้เวลาการเซตตัวประมาณนึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ปั๊มเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะ จะลงให้ครบครึ่งหน้าเนาะ อ่ะ จะปั๊มมาแค่ประมาณนี้เนาะ จะเห็นว่าตรงงอตรงคอ มีเหงื่อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะลงครึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวจะให้ดูครึ่งหน้าที่ลงกับยังไม่ได้ลงนะ อาจจะแบบสว่างกว่าสีผิวไปประมาณเกือบเฉดหนึ่งนะ แต่ก็ถือว่าโอเค รับได้อยู่เฉดหนึ่งอะประมาณเฉดหนึ่งอะแต่ก็ถือว่ารับได้ยังไม่ถือก็ว่าเทานะ ก็ขาวแหละ ขาวกว่า สีผิวรักไปประมาณหนึ่งนะ แต่เช่นเดิมนะ ตัว cushion อะแต่ว่าหนึ่งอาจจะเพราะว่าต้องมีเหงื่อแล้วแหละ แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ มันก็เลยอาจจะมีน้ำอยู่ใช้เวลาในการเซ็ตตัวประมาณหนึ่ง ก็เหมือนเดิมว่าเวลาลงอย่าถ้ามันยังไม่เซ็ตตัวอย่าลงแถบลงไปซ้ำเดี๋ยวมันจะหลุดติดออกมาเนาะ ก็ให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วเราค่อยซ้ำลงไปที่เดิมนะ มันก็จะได้ เขาเรียกอะไรมันจะได้แบบ ไม่หลุดติดออกมา ส่วนเรื่องปกปิดรอยแดงอะไรก็ปกปิดได้ดีนะ อ่ะ แต่พอเราแบบเห็นปะเราซ้ำลงไปที่เดิมอ่ะมันก็จะแบบจางลงมานะดังนั้นแต่ว่าเอ้ยปกปิดก็ดีนะก็ปานกลางอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับฟูลหรอกประมาณปานกลางปกปิดโอเคอยู่อ่ะปานกลางได้ อ่ะประมาณนี้นี่คือให้ลงดูแล้วครึ่งหน้ากับที่ลงก็ยังไม่ลงอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปเนาะครึ่งหน้าที่ลงก็ยังไม่ได้ลงประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปลงทั้งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงลงมาแล้วทั้งหน้าเรียบร้อยอ่ะข้างนี้ก็จะลงเหมือนข้างนี้เลยนะ ใช้ประมาณปั๊มครึ่งเนาะอ่ะก็จะให้ดูอ่ะนี่ลงแล้วทั้งหน้า เรียบร้อย พอลงแล้วทั้งหน้าก็ยังรู้สึกสบายหน้าอยู่นะก็ยังรู้สึกสบายหน้าอยู่แต่พอลงแล้วทั้งหน้ามีความรู้สึกมันขาวขึ้นไหม <laughs> มันยังไม่เซ็ตตัวกับผิวป่ะไม่แน่ใจนะแต่มีความรู้สึกมันขาวขึ้นยังไงบอกไม่ถูกแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะยังไม่ถือกับว่ามันเทาเนาะส่วนเรื่องของการเซตนะเห็นไหมด้านนี้เราลงก่อนก็เซตแหละเห็นป่ะมันก็เซตตัวละเนาะก็ใช้เวลาเซตตัวประมาณหนึ่งนะ ส่วนเรื่องของอื่นๆก็บอกอย่างที่บอกไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าผิวเราเป็นคนผิววัย40แล้วค่อนข้างมันแล้วก็มีเหงื่อเวลาลงใต้ตาเนี่ยอาจจะต้องลงระวังนิดนึงแต่พอลงอย่างมามัดระวังแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะดังนั้นทั้งหน้าก็ได้ประมาณนี้ ดังนั้นความรู้สึกแรกตอนนี้คือจะต้องบอกว่า เบาสบายผิวจริงปกปิดค่อนข้างดีนะปานกลางสบายผิวเนาะให้ผิวค่อนข้างมีความ matte เนาะลงค่อนข้างง่ายแล้วก็การเซตตัวของตัว cushion นะใช้เวลาเซตในเวลากำลังดีนะไม่ช้าจนเกินไปไม่เร็วจนเกินไปอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป finish หน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงเราไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปกันเลยกันรูป finish look วันนี้ประมาณนี้ โอเค สิ่งที่ไปทำเพิ่มมาก็คือมี contour หน้ามานะ ปัดแก้ม ทาปาก ฉีด facial spray อ่ะแต่จะไม่มีการลงแป้งลงอะไรทั้งสิ้นนะ จะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์อ่ะ พอลง finish อะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามันก็โอเคขึ้นนะหลังจากที่เรา finish หน้าอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย ทาแก้มมีแก้มมีปากขึ้นมาก็ดูดีขึ้นเยอะนะ พอเราลงไว้สักพักแล้วแต่พอก็รู้สึกว่าพอมันเซ็ตตัวแล้วก็ค่อนข้างโอเคขึ้น กว่าตอนแรกๆที่มันยังไม่เซ็ตตัวนะผิวก็ความสวยของผิวเราว่ามันก็สวยดูดีอยู่นะ ว่าไม่ได้นะความสวยก็สวยในแบบสไตล์ matte matte อ่ะสวยสไตล์ matte matte อาจจะไม่ได้สู้แบบ glow ได้อะไรขนาดนั้นนะ ส่วนเรื่อง finish ของมันก็ matte จริงๆแหละพอ finish แล้วก็ค่อนข้างมีความ matte ไปทาง matte เลยแหละ ดังนั้นคนผิวแห้งไม่แน่ใจนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ณปัจจุบันตอนนี้ต้องถือว่าประทับใจมากๆนะในเรื่องความสบายของผิว ลงง่ายการปกปิดนะแล้วก็เรื่องของการเซตตัวของตัว cushion ค่อนข้างโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเหลืออีก2เรื่องใช่ไหมที่เขา เรียกอะไรที่เขาเคลมเนาะก็จะมีเรื่องของกันน้ำกันเหงื่อนะคุมมันคือ3เรื่องแหละคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ติดทนเดี๋ยวจะทดสอบให้ด้วยละกันเนาะ และเดี๋ยวเราค่อยมาให้ดาวกันอีกทีตอนเย็นๆเนาะต้องบอกก่อนว่าอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนแล้วก็กิจกรรมของตักมีกิจกรรมที่ทำหลังจากนี้ได้เหงื่อแน่นอนแล้วก็จะดูได้เห็นแน่นอนว่ากันน้ำกันเหงื่อจริงหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรดน้ำต้นไม้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนน้ำตู้ปลาด้วยก็จะได้เห็นเลยว่าเอ้ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อจริงไหมแล้วก็ติดทนคุมมันจริงไหมหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาให้ดาวกันอีกทีตอนเย็นๆเนาะเพราะว่าเขาเคลมเยอะมากเลยนะยิ่งเคลมเยอะยิ่งเสี่ยงนะแต่ถ้าเขาทำได้จริงนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะโอเค เวลานะตอนนี้นะที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือเที่ยง 43 นาทีดังนั้น เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีน่าจะประมาณสัก 5-6 โมงเย็นเนาะก็จะทดสอบให้ประมาณเดิมเนี่ยประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนนั้นนะ กลับมาแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนเลยนะก่อนอื่นใด ตอนนี้เวลาคือ 6:07 น.เราแต่งหน้าเสร็จตอนประมาณเที่ยงครึ่งใช่ไหม ก็ผ่านไปแล้วประมาณ5ชั่วโมงครึ่งเนาะ5ชั่วโมงครึ่งเนาะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะพูดอะไรให้ดูสภาพหน้าก่อนเลยนี่คือหน้าที่ไม่ได้มีการทำอะไรมาทั้งสิ้นนะเช็ดเหงื่อออกอย่างเดียวเท่านั้น ให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูรูปถ่ายนี่ก็ถ่ายก่อนที่จะมาถ่ายนี่แหละนะ ก่อนที่จะพูดอะไรเนาะให้ดูสภาพหน้าไปแล้วบอกก่อนว่ากิจกรรม วันนี้ทำอะไรบ้างก็อย่างที่บอกไปเลยนะกิจกรรมวันนี้ค่อนข้าง hardcore เลยแหละแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนตอนนี้ประมาณ 35-36 องศากิจกรรมวันนี้ก็มีตั้งแต่เปลี่ยนน้ำไปรดน้ำต้นไม้ไม่ใช่เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาไปรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยต้นไม้ซึ่งโหเหงื่อไหลต้องบอกเลยว่าเหงื่อแบบเต็มหน้าเลยจะเห็นว่าสภาพหน้าตอนนี้ยังมีเหงื่ออยู่เลยนะนี่เช็ดออกแล้วบางส่วนเท่านั้นเองนะเนี่ยจะบอกว่ากิจกรรมก็อย่างที่บอกไปค่อนข้าง hardcore เลยทีเดียว สภาพหน้าโดยรวมต้องบอกว่ายังดูดีอยู่เลยนะ ไม่มีเป็นคราบไปเลยนะถ้าเทียบกับ cushion ตัวที่แล้วที่ตักรีวิวของตัว ทิรุใช่ไหมไอ้ตลับสีส้มอ่ะโอ้โหอันนั้นเป็นคราบเห็นแบบชัดเจนอันนี้ไม่มีคราบเลยนะเท่าที่เห็นเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยไม่มีคราบเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าเรื่องกันน้ำกันเหงื่อกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยพูดตรงนี้เลยละกันว่า ค่อนข้างดีเลยนะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคคือถ้าคุณไม่ได้เอามือไปปาดแรงๆอ่ะ cushion มันก็ไม่หลุดออกมานะคือมีเหงื่อมีน้ำบนหน้ามันก็จะไม่ได้ไหลออกมาเป็นสีน้ำตาลออกมามันก็จะไม่ได้ cushion ก็จะไม่ได้หลุดเยิ้มออกมาหรือว่าเป็นคราบเลยนะยกเว้นแต่ว่าคุณเช็ดเอามือเช็ดเนี่ยแรงๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมี cushion หลุดติดมือออกมาบ้างดังนั้นต้องถือว่ากันน้ำกันเหงื่อผ่านนะถือว่าโอเคเลยเพราะว่ากิจกรรมวันนี้อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้าง hardcore แล้วก็เหงื่อออกเยอะมากๆทีนี้ เรื่องของการติดทนแล้วก็คุมมันอ่ะเดี๋ยวจะทดสอบให้เลยละกันแล้วเดี๋ยวจะได้ให้ดาวเลยนะโอเคเดี๋ยวไปทดสอบเรื่องคุมมันก่อนเริ่มใช้กระดาษซับมันของชิเชโดนะ <laughs> จะบอกว่าไอ้ที่ขาดนี้ไม่ใช่เพราะว่า เหงื่อนะไอ้เพราะว่าความมันนะเพราะเหงื่อล้วนๆเลยนะเนี่ย จะพยายามซับๆให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะกระดาษซับมันอาจจะขาดหน่อยนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปกระดาษซับมันให้ดูอีกทีหนึ่ง มองด้วยตาเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าคุมมันก็ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งจะเห็นว่ามันมี เหงื่อปนออกมาด้วยนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีเหงื่อด้วยนะแต่ว่าความมันเนี่ยจะต้องบอกว่าคุมมันก็ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเคเลยเนี่ยอ่ะ มีความมันอยู่แค่นิดหน่อยเองแต่อย่างที่บอกว่ากระดาษขาดนี่มันไม่ได้ขาดเพราะว่า ความมันนะมันขาดเพราะเหงื่ออ่ะเดี๋ยวไงจะถ่ายรูปของกระดาษซับมันตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะขึ้นกระดาษซับมัน อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้านิดนึงหลังจากซับมันแล้วก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปเรื่องสุดท้ายเนาะเรื่องของการติดทนใช้ Makeup Remover ของแจ๊บเหมือนเดิมนะอ่ะเช็ดไปเลยโทษหน้าเดี๋ยวก่อนจะเช็ดไปเลยนิดนึงให้ดูก่อนละกันเผลอเช็ดอ่ะก่อนจะเช็ดจะบอกว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปอ่ะจะบอกพอมันมีความมันบนหน้าผิวมันสวยขึ้นนะสำหรับตัวเนี้ยเนี่ย ผิวมันสวยขึ้นจริงๆจากตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้คือมันไม่ได้สวยมากเลยขนาดนั้นนะพอมันเริ่มมีความมันผิวสวยขึ้นว่ะจริงๆอ่ะเช็ดหน้าต่อ โอ้โห จะบอกว่าก็ยังเหลืออยู่เยอะนะเดี๋ยวไงจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ขนาดทำกิจกรรม hardcore แบบว่าโหเหงื่อไหลไคลย้อยแบบเนี่ย cushion ยังเหลืออยู่ประมาณเนี้ยตักตีให้เลยเนี่ยประมาณ 50% ถึง 60% ด้วยซ้ำเนี่ย เนี่ย เช็ดอีกก็ได้อะ เผื่อมันจะมีขึ้นมาอีกอะ เนี่ยเช็ดอีกมันก็ออกมาอีกเนี่ยเห็นปะเนี่ยก็ยังออกมาอีกเห็นปะเนี่ยออกมาอีกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อ่ะดังนั้นถือว่าติดทนจริงนะค่อนข้างติดทนดีเลยแหละอ่ะเดี๋ยวไงจะถ่ายรูปของตัว Makeup Remover Sheet ตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปและให้ดาวกันเลยดีกว่าสำหรับ Gentle Colors AI Cushion ตัวนี้ ต้องบอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังนะตอนแรกที่ซื้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพราะแพ็กเกจล้วนๆเลยชอบความเหลี่ยมๆแล้วก็ชอบความเนี่ยอย่างเงี้ยความสะท้อนความแบบชายๆแล้วก็ตัวลูกเล่นของตรงคำว่า Gentle Color แค่นั้นเองแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจไม่เคยลองใช้ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีเลยขนาดนี้ แต่พอลองใช้แล้วอะคำเคลมเขาทุกคำเคลมอะจริงหมดเลยนะยกเว้นไอ้พวกสกินแคร์ลด การอักเสบอะไรนะแต่ไม่ได้พิสูจน์นะแต่อย่างอื่นจริงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกปิดคุมมันบางเบา matte ผิวสวย กันน้ำกันเหงื่อติดทน จริงหมดเลยดีมากๆคือถือว่าเป็นม้ามืดเลยอ่ะดีมากๆจริงๆคือต้องบอกว่า ไม่ได้คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดาวแล้วกันนะสำหรับ Gentle Colors AI Cushion ตัวนี้ เอาไปเลยก็ถ้าพูดขนาดนี้ถ้ามี 10 ก็ให้ 10 แล้วแหละ แต่ว่าเต็มแค่ 5 ดาวก็ต้องให้ 5 ดาว ดีจริงๆคุณ เออ เนี่ยการันตีเลยชอบชอบมากๆเนอะสำหรับคนผิวมันนะ แต่ผิวแห้งแต่ไม่แน่ใจนะ คนผิวแห้งลองไปลองใช้แล้วกัน แต่คนผิวมันแต่คิดว่าน่าจะ love น่าจะ love นะสำหรับตัวนี้ โอเค ก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ รักกันชอบกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Tak Get Boo นะครับ แล้วก็ช่อง Tak Get Boo ตักมีปุ่ม Super Thanks ด้านล่างแล้ว ใครอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ